ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูเบคอนอบวุ้นเส้น อัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ เทซีอิ๊วขาวลงชามผสม ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ น้ำมันงา พริกไทยป่น น้ำเปล่า ผสมให้เข้ากัน ใส่วุ้นเส้นลงไป ตั้งไฟ ใส่เบคอนลงไป ผัดเบคอนให้เหลือง เมื่อได้ตามต้องการแล้วตักขึ้นและพักทิ้งไว้ ใส่กระเทียมลงกระทะ ตามด้วยขิงหั่นแว่น เห็ดหอมสด เทวุ้นเส้นที่คลุกน้ำซอสลงไป ปิดฝาอบ 5 นาที ใส่เบคอน ขึ้นฉ่าย ปิดฝาอบต่ออีก 2 นาที ปิดไฟยกขึ้นจากเตา แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ